อ่ะอัดให้ดู
คนดี
เฮียอะไรมาวะ
ปะไหมครับจะ
ดีเด
โลกของนอกแล้วทีเดียวป่ะ
ตอนนี้ใครเล่นตัวเอง
เนาะเขาเล่นอยู่
บูมบูมมึงลองคิวมาก่อนดิบูม
จัง
เออ เต็มแล้ว
คือ
เฮ้ย
โอ้โห
ลุมเลย
เอาบาเลตมาได้ไงอ่ะ
เฮ้ยไอ้ย่า คือซอซอมบี้ อ๋ออ๋ออ๋อ โปรไอ้สาถัดจะโปร เล่นดานซอกก็เจอโปรว่ะ เซ็ง
ก็ชอบเล่นด่านเอาโคตร
เฮ้ย เอานี่มาได้ไงวะที่มันเป็นรูปบาเลตอ่ะ ต่อ
เติมดีครับเติม
ฮะ
เอารูปบาเลตมาได้ไงวะ
ไม่รู้
เอ้า
โอ้ไอโตโปอะ
เอาคิงเล่นดีครับโปรกัน
โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอ
อักอักอันนี้มันถูกแบบอักอักสีฟ้า
โอ้ดิ โอ้ยเร็วดิ
อักบัว
ของยาก
โหดอ่ะ
โอ้โห เต็มเลย มันเข้าจะได้แค่
จะเล่นไหมลองลองโปรหน่อยไปเร็ว
ไอ้บุ้มคิงเอาสองดอกคิงไปเล่นแหละ
เฮ้ยโปกูบิน บินทีนี้กูเด้งออกเลยนะ
ฮะ
บินทีนี้กูเด้งออกเลย
อะไร
โปกูอะ
โอ้โห
อะไรเด้งออก
โคตรกระตุก
ไม่ครับโป
คอมใหม่ก็ทำผิดอีกแล้ว
โหค่าหนึ่งแต่สาม
เข้าได้แล้วนี่คิง คิงมาเลยคิงเนาะ
เอาขอเล่นทีวีก่อน
เออเล่นล้อนะ
ไม่เล่นนานแล้วทีวี
ก็เปิดแล้วจ่ายหน่อย
เปิดแล้วเหรอ
เออเข้ามาทุกอย่าง ก็บอกเน่า หมายถึงมันไม่ค่าเลยก็
ลาขอมันบ่อยๆนะครับ
ซัมมิสเลเยอร์มาเลย
โอ้ย โอ้ย
โอ้ยซับแล็ก โอ้ยแตก
เดี๋ยวขอแต่คืนห้อง
โอ้โตโปอ่ะ
โอ้เอ้า ติดเพื่อนไอ้
ก็เป็นหลังคาอยู่กลาง
โอ้โห
เอาได้
ไอทีมครับ
อ่ะเล่นอะไรอย่างเสื้อตัว
จบยังจบยัง
อ๋อ อืมขอยาวๆเลยนะ
เออเล่นเสื้อแล้วจ้าแม่ง
นี่ขอยาว
แค่มาเป็นลูกใจบ้าง อยากอ่ะ ไว้
ๆโอ้ มาริยา เจอเลยมาริยามาจากไหนวะลืม มาริยามาจากไหนวะฮะยังงงเลย
โอ้โตโปอ่ะ
โปรจะได้
ถึงถึงจะดู
ไอ้เหี้ย เดี๋ยว อัดแค่ห้านาทีพออ่ะบอกไหวละ
จริงจริงจริงฟังแต่สาพูดเธอเป็นอะไร เออ ใจเหลือเกิน ใจมันก็นะเจ็บที่มา ให้ใจ ก็นะเจ็บที่ไหน
อ๋ออาหารลอย
น้องจะเป็น
ใช้ซองดักก่อนเลยเนี่ย
ว่าเปล่า รู้ว่าฉันหายไป
ไม่ได้มาโคอ่ะเจอ
ที่
มันมาโค
ใจ
อะ
มาโป อะไรมาโปอะไร
นาโป โนปา
ปอขอโทษนะเรื่องที่ผ่านมาที่เราทำให้ปอเสียใจที่เราทำให้ปอเหนื่อย
โอ้ยมันน่าซับเล่นเลย
ปอเบื่อ
โดนตุ๋ย
เราทำให้ปอรำคาญขอโทษนะที่เรางี่เง่าเราขอโทษนะเราจะไม่ทำอีก
มันบ้าเลยบู
เราสัญญาว่าจะมีปอคนเดียวเรื่องที่ผ่านมามาก เฮ้ยเรื่องที่ผ่านมาก็ขอโทษนะเออรู้ว่าปอเหนื่อย
คิดบ้าไปได้เลยเฮ้ยบู
ก็ทนกับเราเราขอโทษนะปอ แต่จากนี้ เธอไป ดูแลเราก่อน มางอนเราเหมือนเดิมนะ
ซับด้วยความแรงสูง
มาง้อเราเหมือนเดิมนะ
เนี่ย
เราขาดปอไปไม่ได้ถ้าเราจากปอไปใคร
ไข่มันลงล่าง
ที่จะดูแลใครล่ะที่จะโทรหา
แม่
โทรหาโทรพูดทุกวัน
โอ้ปะหยุดหยุด